อ่านประโยคไอ exercise ที่ สอง ประโยคที่หนึ่งไหมครูครูจะเขียนตามเรา อ่านมาเลยลูก modern teaching ดูสิ
<coughs> Mod- Modern
model
modern
modern teaching
modern modern teaching
อ่า
uh, metal
met อะไร method
metals
method
metals
อ่า modern teaching method greatly from those fifty years ago. Great แปลว่าดีเยี่ยม อย่างดีเยี่ยม greatly greatly อะไรลูกอ่านสิ greatly from from those fifty อะไร fifty อะไร fifty years ago
Year ago.
Years ago อ่ะแปลสิอ่ะแปลให้กูฟัง อ่าวิธีอันนี้แปลว่า way method จำไว้มีเยอะมาก แปลว่า way แปลว่าวิธี แปลว่าวิธี way วิธีวิธีการสอน teaching วิธีการสอนแนวแนวสมัยใหม่ modern เห็นไหมเป็นประโยคความหมายขยายเลยขยายวิธี วิธีการสอนสมัยใหม่ มันเยี่ยมมากนะครับจากจาก ห้าสิบ วิธีเหล่านั้นเหล่านั้นคือ ห้าสิบ วิธีเหล่านั้นในในแบบหลาย ๆ ปีที่ผ่านมานะครับใน ห้าสิบ ปีที่มาผ่านมา จาก those จากวิธีต่าง ๆ เหล่านั้นใน ห้า ต่างจาก ห้าสิบ ห้าสิบ ปีที่ผ่านที่แล้ว ห้าสิบ ปีที่แล้ว ก็คือการสอนแบบวิธีการสอนสมัยใหม่เนี่ยมันอะไรมันเยี่ยมมันเยี่ยมจากมันแบบมีความยอดเยี่ยมเลย มันต่างจากวิธีที่อยู่ในช่วง ห้าสิบ ปีที่แล้ว มันน่าจะแตกต่างไหมครับ วิธีสอนสมัยใหม่มันมัน differ ไหมลูกมัน differ ไหม differ ไหมครับ มันอะไรครับตอบสิ มันอะไรเร็ว ตอบลูกตอบ
เออมันแตกต่างครับ
แตกต่าง diff อะไร diff อะไร
เออ differ ครับ
differ เป็นคำกริยานะครับ เป็นคำกริยาแปลว่าแตกต่าง มันแตกต่างเห็นไหมอันนี้คือประธานกริยานะครับ มันแตกต่างนะครับ อย่างมาก greatly นะครับ อย่างมากเลย จากจากวิธีเก่าๆ เมื่อ ห้าสิบ ปีที่แล้ว those หลาย ๆ วิธี อันนี้คือ those methods ตรงนี้น่าจะย่อมาจาก those methods นะครับ those methods คือวิธีเก่าๆ เหล่านั้นประมาณ ห้าสิบ ปีที่แล้ว years ago ที่แล้ว เคลียร์ไหมลูก เข้าใจไหมครับ
ครับ
ถ้าวิธีเก่าเนี่ยคือวิธีวิธีวิธีอ่า old teaching อันนี้คือวิธีเก่าๆนะครับ old หรือวิธีอะไรอีกวิธีเก่าๆจำได้ไหมอะไรที่เก่าๆ modern คือสมัยใหม่ใหม่ old ก็คือ ancient โบราณอย่างเงี้ยวิธีสมัยใหม่มันน่าจะเป็นอะไรที่เป็น modern นะครับ วิธีสมัยเก่าน่าจะเป็น ancient ancient คือโบราณนะครับ ancient นะครับพวก ancient แบบนี้ครับ ประมาณวิธีโบราณนะครับ ancient teaching แบบมันก็คงไม่ถึงอ่ามันก็จะเป็นอันนี้คือวิธี modern นะครับ modern teaching นะครับ teaching ลองอ่านดูซิอ่านประโยคหนึ่งใหม่ดูสิครับ modern อ่านดังๆ
Modern teaching
Method
uh, methods methods
method เถิดเถิด
met
ทอทหารสระเออเออเออเป็นเสียงเถิดดอเด็ก
met
method
methods
เถิดครับ method เถิดอย่างนี้ครับ method
method met
เถิดจะเขียนยังไงวะ met method เร็วๆอ่ะ met ดอเด็กอะครับ method นะครับ method ทอถุง method
method
นะ methods method
methods
differ
method differ
greatly
greatly
great มาจากคำว่าเยี่ยมดีเยี่ยมอะครับดีเยี่ยมนะครับ
greatly from
great นะครับอืม great great you are great อย่างเงี้ย from those fifty อ่านสิ from อะไร
from those fifty years ago.
Years อาสาด้วยสอเสือเลย years ago
Years ago.
อ่า years ago ต้องเอาสอเสือไปด้วย years ago fifty years ago
Years ago.
yeah ลองลองลองแปลสิแปลแปลตรงท่อนแรกสิว่าวิธีอะไร วิธี teaching แปลว่าการสอน
เอ่อสมัยเหมือนวิธีการสอนที่
สมัยใหม่ มันแตกต่างมาก
สมัยใหม่
ๆ คืออย่างอย่างมากเลยจากอะไรครับ from
เอ่อจากห้าสิบปีก่อน
from those uh, fifty years ago from วิธีที่เหล่านั้นที่อยู่ในอดีตน่ะเมื่อ
เอ่อ
ห้าสิบ ปีที่แล้วครับ เข้าใจยังลูก เราเข้าใจไหม
ครับ
เออสุดยอดนะประโยคที่สองอ่านมาครูจะเอาตามเรา ประโยคที่สองอ่านมา อ่านมาดิ อ่านว่า although our teacher although although รู้จักไหม
เอา เอา เอาเธอ เอาเธอเอา
although
เอาเธอเอาเธอ
although ดอเด็ก although although
Other
although our teacher
other uh, this
although our teacher
our later teacher this did not
did not mention อ่า did not
did not did, did not mention any name
mention อ่า did not mention any names any name name ก็คือชื่อหลาย
every
ๆ ชื่อตั้งชื่อ any names ต่อไปครับ any names เป็นยังไง everyone knew everyone know everyone everyone know ก็คือ
everyone
knew คือรู้แล้ว everyone know knew อะไรครับ who she was who she was เติมลงไป who she was อะไรครับ who she was to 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 although แปลว่าอะไรครับ although do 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 although แปลว่า
เอ่อ เนี่ย
although แปลว่าเคยเห็นไหมคำนี้
แม้ว่า
although แปลว่าแม้ว่านะครับ แม้ว่าหรือ though though ก็แม้ว่าเหมือนกัน although though แม้ว่าอ่านว่า though นะครับ though อันนี้อ่านไว้เลย although although ครับ although yeah although although our teacher แม้ว่าครูของพวกเราจะไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เรียกไม่ได้กล่าวอ้าง อันนี้คือกล่าวอ้างเป็นการกล่าวชื่อ เรียกชื่อขานชื่อได้หมดนะครับ กล่าวชื่อ อันนี้ did อ่า did not หรือ didn't didn't did not ถ้าย่อก็จะเป็น didn't did not didn't mention อ่า any names ไม่ได้กล่าวชื่อ แต่ทุกๆคนก็รู้แล้ว รู้รู้ผู้ซึ่งหล่อน was อ้างถึง was เอาอะไรครับคำนี้หามา was อะไรหามา เอาคำไหนว่ามา ข้อที่สองเอาอะไร อ้างถึงคืออะไร
นะครับ อ๋ออ้างถึง
was อะไรครับ
อ๋อ refer ครับ
ใช่ แต่หลัง was มันต้องเป็นคำกำลังอ้างถึงก็ต้องเป็นคำในอดีตแต่ต้อง referring referring คือกำลังอ้างถึงมาจาก is am are was were นี่เป็นเรื่องของอดีต ตามด้วยกริยาเติม ing refer to referring to อ้าวอ่านเองสิครับคุณจะฟังอ้าวอ่านโอ๊ตอ่านลูกจะได้เข้าใจนะอ้าวพูดสิ
เอ่อ Although uh, although our teacher did not
our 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 teacher
our
yeah
our teacher did not
did not
mention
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 any names
any name
แต่ถ้า คำว่า not ต้องใช้
any name
any name แต่ถ้าไม่มี not ก็ต้องใช้ some แปลว่าจำนวนหนึ่งเหมือนกัน เลือกได้ถ้ามี not ต้องใช้ any อ่ะ any names
any name
everyone
every, everyone everyone
everyone knew knew เป็นช่องสองของ know แปลว่ารู้เป็นช่องสองของ
everyone everyone
know อ่ะ knew รู้ว่าผู้ซึ่งที่เขากล่าวอ้างน่ะหล่อนผู้ซึ่งที่หล่อนกล่าวอ้างน่ะเรารู้อะนะครับ รู้ผู้ซึ่งอันนี้ไม่ใช่ว่าใครนะก็คือคนที่อ่ะผู้ซึ่งที่หล่อนได้กล่าวอ้างถึงอะครับ รู้เขารู้นะถึงแม้ไม่จะไม่บอกแต่เขาก็รู้อะเข้าใจเปล่าครับ
ครับ
อย่าอย่าผู้ผู้ซึ่งที่ที่ที่หล่อนกล่าวอ้างถึงคนนั้นคือใครเขารู้นะ although although our teacher did not mention any names everyone knew who she was referring to referring to to อ่ะพูดพูดเร็วๆ พูดสั้นๆ พูดเร็วๆหนึ่งประโยคจบ finish อ่ะไปเร็วลูก ฝึกไว้
Uh, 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 <clears throat> other, other our teacher
Oh yeah yeah
did not mention any names.
yeah
Ever, ever, everyone uh, knew,
everyone everyone
and everyone uh, knew who she was.
knew
She would be.
who she was
She was
referring to
referring to.
yeah referring to คือกล่าวอ้างนะครับ หมายถึงใครไง ถึงแม้จะไม่ได้เรียกชื่อสิ่งที่คุณพูดฉันก็รู้แล้ว ทุกคนเขาก็รู้แล้วว่าเธอพูดถึงใครอ่ะ เข้าใจเปล่าที่กูพูดอ่ะ โอเคไหมลูก
ครับผม
อ้าวเห็นไหมมันน่าสนใจมากนะครับเนี่ยมันน่าสนใจมากคำว่า did เนี่ยมันไม่ใช่do did มันกล่าวไปแล้วไงช่องสองเนี่ยคือเขาเขาพูดไปแล้วไง สิ่งที่เขาพูดไปแล้วเนี่ย แต่มันไม่มีชื่ออะแต่เขาพูดแบบเปรยๆมา แต่ทุกคน everyone เนี่ยก็ก็รู้แล้วว่า คนนั้นเป็นใครอ่ะเข้าใจยังครับ refer to งงไหมครับสองประโยคนี้เข้าใจไหมครับ พอเข้าใจไหมครับ
ครับ
อืมเราเราต้องค่อยๆซึมซับนะลูกภาษาอังกฤษมันต้องค่อยๆซึมซับ เราถึงจะไปแบบมีบริบทที่แบบ ที่ดีขึ้นนะครับ เราเราเราถึงจะแบบอ่านอะไรที่มันมันดีขึ้นเรื่อยๆอะครับ เราต้องเก็บสะสมความรู้นะครับ ห้ามท้อท้อไม่ได้ ถ้าเราท้อภาษาอังกฤษเราหลุดทันทีเลยนะครับ ถ้าอยากเก่งต้องสู้ คนส่วนมากไม่เก่งเพราะไม่สู้แหละ แค่นั้นเองครับ อืม เดี๋ยวครูจะอธิบายให้ฟังแล้วครูจะอ่านให้ฟังมาร์กตั้งใจฟังให้ดีนะควาหนึ่งรอบมาร์กต้องอ่านตามครูได้ โอเคเปล่า
ครับผม
Getting a vaccination could soon be as simple as eating a potato. Researchers at researchers researcher at นะครับกูอ่านใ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 นไอ้ไลน์เรา at the University of Maryland led by Doctor Carol Tackett and developing edible vaccines that could grant immunity against some diseases. เอาศัพท์ที่ต้องรู้เอาศัพท์ที่ต้องรู้ครูอัตโนมัติเลย ศัพท์ที่ต้องรู้วันนี้มีอะไรบ้างอ่าศัพท์ที่ต้องรู้มีอะไรวันนี้ก็คือ get getting คำว่า getting คือกำลังได้รับการฉีดวัคซีนนะครับ ได้รับวัคซีน vac อ่านว่า vac vaccine นะอ่านว่า vaccination ตัว C สองตัว vaccination อันนี้คือการได้รับวัคซีน อันนี้คือได้รับวัคซีนนะครับศัพท์อีกตัวหนึ่ง research research เอาดีนะ ต้องรู้คำนี้ง่ายมากแปลว่าอะไร research research แปลว่า
ค้นหาเหรอครับค้นหา
ค้นหาแต่ถ้าเติม er แปลว่าคนค้นหาเขาเรียกว่านักวิอะไร นักวิจัย
นักวิจัย
นะครับนักวิจัย โอเค เก่งมาก เขาเรียกว่านักวิจัย edible vaccine รู้จักไหม edible รู้จัก edible ไหมเป็นคำ adjective ง่ายมาก
เอ่อ
vaccine edible vaccine วัคซีนที่มัน edible edible มาจากคำว่า eat อันนี้เป็นคำกริยาอันนี้เป็นคำ adjective edible ก็คือวัคซีนที่มันกินได้ตอนนี้มีวัคซีนที่กินได้ด้วยนะ วัคซีนที่กินได้นะครับ เป็นวัคซีนที่กินได้ that could grant grant ก็คือ grant grant คือการการการแบ่งแบ่งปันคือ provide คือการให้นี่คือการให้ grant กับ provide คือการให้นะครับ ให้มัน immunity รู้จักไหม immune รู้จัก immune ไหม immunity แปลว่าภูมิคุ้มกัน
คุ้นๆครับ
immunity แปลว่าการให้ภูมิคุ้มกันให้มัน against รู้จักไหมถ้าศัพท์คำนี้ไม่รู้ถือว่าหนักอยู่นะในท่องอยู่โรงเรียน against คือการต่ออะไร ต่อต้านนะครับ ต่อต้าน disease รู้จักไหม disease ต่อต้านโรคต่างๆ disease แปลว่าโรคต่างๆ disease diseases diseases อ่า สุดยอดเลยเห็นไหมศัพท์วันนี้ต้องสอบเข้ามหาลัยต้องมีในหัว ต้องมี เนี่ยนภัสจำได้หมดนะเนี่ยโดยไม่ได้แบบเปิด dictionary ตรงนี้คืออยู่ในหัว เข้าใจไหมครับ อันนี้อยู่ในหัว
ครับผม
อ่า ต้องอยู่ในหัวให้ได้ เอาจะอ่านให้ดูเหมือนตำราฝรั่งเลย หนึ่งรอบแล้วมาเป็นคนอ่านตรงนี้หนึ่งรอบนะ อ่านดีๆจำดีๆดูแล้วก็อ่านเอง Getting a vaccination could soon be as simple as eating a potato. Researchers at the University of Maryland, led by Doctor Carol Tackett, and developing edible vaccine that could grant immunity against some diseases. อ้าวแปลสิ มาเป็นคนแปลสามบรรทัดนี้ รีบแปล
Getting a vaccine course เอ่อ
การได้รับวัคซีน Get คือได้รับ
อ่าได้รับวัคซีน
แปลสิ อาจจะเร็ว อาจจะแบบอาจจะได้รวดเร็วง่ายๆ เหมือนกับการกินอะไร การกินมันฝรั่งหนึ่งลูก
มันฝรั่ง
<laughs> ง่ายไหม วัคซีนต่อไปมันจะง่ายนะครับ เราอ่านต่อไปซินักวิจัยหลายคนอยู่ที่ไหน
ครับผม นะ
ที่มหาวิทยาลัยไหน
เอ่อ
มหาวิทยาลัยไหน
มหาวิทยาลัยมาริแลนด์
มารีแลนด์นำโดยใครเรดด็อกเตอร์ไหนเป็นคนวิจัย
ด็อกเตอร์คาร์โลแท็กเก็ต
และก็อะไรอีก และก็เขามีการพัฒนาอะไร วัคซีนที่มันเป็นอะไร ที่มันสามารถกินอะไร
ที่สามารถ
กินได้
ให้ภูมิคุ้มกันได้
สามารถกินได้ก่อน วัคซีนที่กินได้กินเอาอะไม่ได้ฉีดน่ะซึ่งตรงนั้นอาจจะเป็นการให้ภูมิคุ้มกันที่ดี เป็นการให้ภูมิคุ้มกันที่ดีเพื่อต่อต้านกับโรคต่างๆ diseases disease เติม es แปลว่าโรคหลายโรค diseases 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 เห็นไหม สุดยอดไหม โอเคป่ะ เอาต่อไป จะอ่านให้ดูอีกประโยคหนึ่งมาร์คเป็นคนแปล To be uh, inoculated against against a virus, bacterium and or toxin, the antibody of our immune system must be exposed to the illness bearing agent or pathogen. Vaccine work by อ่าให้จบนะครับ อ่านต่อหน้าต่อไป Exposing the body to pathogen that is have killed the disarm one sensitized yeah antibody can multiply rapidly against familiar enemies by binding to them and preventing their growth and activities. เอาศัพท์ตัวนี้ถามกันก่อน ถามก่อน ศัพท์คำว่าคำแรก against ได้หมดแล้ว bacterium แบคทีเรียได้แล้ว toxic เป็นพิษ toxin toxin ได้แล้วยังครับ toxin toxin แปลว่าอะไร เป็นพิษ
เป็นพิษครับ
นะครับ แอนติบอดีก็คือต่อต้าน รู้จักไหมแอนติบอดีคือการต่อต้านแบบสารต่อต้าน
รู้จักครับ
ภูมิคุ้มกัน immune ระบบภูมิคุ้มกัน explode แปลว่าโชว์หรือระเบิด ความอะไรนะครับ illness คือความเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับ illness ตัวนั้นคือความเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับ แอนติบอดีคือภูมิคุ้มกันโรคนะ แอนติบอดีคือคุณภูมิกันโรคคำแรกเลย inoculated แปลว่าการฉีดวัคซีน เขียนลงไปคำ to be อ่ะ to be inoculated แปลว่าการฉีดวัคซีน ต่อต้านไวรัส against against virus against virus อ่า bacterium แบคทีเรียหรืออ่าสารพิษ ภูมิคุ้มกันของการสร้างระบบภูมิคุ้มกันจะต้องออกมาทำลายอะไรครับ แบบไหนอ่ะออกมาทำลายอะไร พูดดิ ความเจ็บอะไร ตัวการที่ทำให้เกิดโรคนี่แหละตัวทั้งหมดเนี่ย
ความเจ็บปวด
the illness bearing agent the illness bearing agent คือตัวการที่ทำให้เกิดโรค หรือเรียกภาษาแพทย์ว่า pathogen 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 จำไว้นะ วัคซีน work ทำงาน วัคซีนมันทำงานโดยอะไรหน้าใหม่ มันทำงานโดยมันจะเข้าไปอะไรครับ เป็นตัวอะไรครับ ในร่างกายของเรา เพื่อที่จะฆ่า ฆ่าอะไร dis ตัวเข้มๆ disarm disarm ตัวเข้มๆแปลว่าให้มันอ่อนกำลังลง ให้มัน arm คือแขน ถ้าไม่มีมือ arm แปลว่ามือ disarm ไม่มีมือหมายถึง หมายถึงอ่อนแอลงจำไว้ อันนั้นคืออ่อนแอลง โอเคไหม แล้วก็ภูมิคุ้มกันมันก็จะทำงานอย่างรวดเร็วเพื่อต่อต้านกับศัตรูที่มันคุ้นเคยนะครับ โดยการไป binding เนี่ยจะให้ใหม่เป็นการห่อหุ้มไปเกาะติดนะครับ มันทั้งหลายแล้วก็ป้องกันการเติบโตและกิจให้มันกิจกรรมมันเจริญเติบโตไม่ให้ไม่ให้เชื้อโรคมันโตอะวัคซีนมันไปอย่างนั้นนั่นคือการทำงานของวัคซีนนะครับนั่นแหละคือการทำงานของวัคซีน เข้าใจยังเพราะฉะนั้น against familiar enemy ก็คือฟังนะ against ตัวนี้ against ตัวนี้ against นะครับอันนี้ against คือต่อต้านความคุ้นเคย familiar enemy ศัตรูนะครับ คือเชื้อโรคอะ enemy เห็นไหม bind โดยไปเกาะติด โดยการไปเกาะติดนะครับ binding คือไปเป็นพันธะเกาะติดนะครับเกาะติดเชื้อโรค แล้วก็ป้องกันไม่ให้เชื้อโรคมัน grow เชื้อโรคก็จะไม่โตต่อไปก็ไม่ growth their growth and ไม่สามารถ active ทำงานได้ มันไม่สามารถ activity ได้คือทำงานได้ activity นั่นคือศัพท์ทั้งหมด ต้องมีความรู้หน่อยนิดหนึ่งนะลูก เอาครูจะไล่ศัพท์ให้มาร์กดูนะ ตอนนี้วัคซีนมันเข้าไปทำงานในร่างกายเรา มันจะไปต่อต้านอะไร มันจะไปต่อต้านอะไรบอกซิไป against อะไรพูดดิ มันจะไป against อะไร มันจะไปเอา
ต่อต้าน
against ให้เชื้อโรคคุ้นเคยกับมัน
ไวรัส
ใช่ไหมครับ ให้เชื้อโรคไป
ครับผม
familiar familiar คืออะไร
คุ้นเคย
คุ้นเคย ใช่ ให้เชื้อโรคมันคุ้นเคยกับมัน โดยการไป binding ไป binding คือการไปทำอะไร ไปเกาะอะไร ไปเกาะติด
ไปห่อหุ้ม
ไปห่อหุ้มจนเชื้อโรคมันไม่สามารถอะไรเอง เชื้อโรคมันมันเป็นยังไง
เติบโตไม่ไม่สามารถเติบโตและ
ป้องกันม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 ัน prevent prevent ก็คือป้องกัน มันป้องกันในการเจริญเติบโตของและก็การทำงานของเชื้อโรค เห็นไหมนี่แหละคือวัคซีน นี่คือประโยชน์ของวัคซีนจำไว้นะครับ เอาอีกตัวหนึ่งเขียนคำว่า rapid rapidly rapidly คืออะไร rapidly พูดซิ rapidly rapidly คืออย่างรวดเร็วมันมันมันต่อต้านอย่างรวดเร็วเพื่อที่จะให้ศัตรูนี่คุ้นเคยกับมันโดยการไปไปเกาะนะครับ
และพิลี
ไปเกาะไปเกาะเชื้อโรคจนกระทั่งเชื้อโรคมันทำงานไม่ได้ มันไม่เจริญเติบโตไม่ active เป็นเป็นความรู้ทางการแพทย์มากเลย ตรงนี้นะครับได้หมดเลยนะครับ เคลียร์ไหมอ้าวสามศัพท์ใหม่ getting vaccination แปลว่าอะไร getting vaccination อ่ะพูดใหม่
ได้ได้รับวัคซีนครับได้รับวัคซีน
getting vaccination การได้รับวัคซีนการการได้รับวัคซีน โอเค researcher
นักวิจัยครับ
ถ้าเติม s ลงไปนักวิจัยหลายคนไหม researchers หลายคนไหมครับ
นักวิจัยหลายคนครับผม
ใช่ ถ้าวัคซีนก็คือวัคซีน ถ้า edible vaccine edible อ่า edible edible vaccine คือวัคซีนที่เป็นอะไร
วัคซีนที่สามารถกินได้ กินได้
provide แปลว่าอะไร provide คืออะไร provide provide คล้ายๆกับ give คือการอะไร provide
ให้
การให้มันก็คำว่า
ให้ครับ
grant มันคำว่า grant immunity แปลว่าอะไร high immunity ถ้าครูเขียนคำว่า
ภูมิภูมิคุ้มกันครับ
high immunity ภูมิคุ้มกันที่เป็นยังไง high immunity
ภูมิคุ้มกันสูง สูง
ถูกต้อง against คืออะไร
สูง
against คือ fight
ต่อต้านครับ
against คือ fight คือการต่อต้าน disease แปลว่าอะไร
โรคต่าง
เชื้อโรคต่างๆ หรืออาจจะใช้ germ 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 เชื้อโรคนะครับ against คราวนี้ rapidly อย่างรวดเร็วไปต่อต้านให้มันเชื้อโรค enem อันนี้ enemy enemy ไปไปเขียนอย่างนี้ enem enemy คือตัวเชื้อโรคตัวเดียว อันนี้เชื้อโรคหลาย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 เป็นหลายตัวทำให้มันต่อต้านให้มันอย่างเร็วให้มันคุ้นเคยแล้วก็ไปเกาะเกาะแล้วเพื่อป้องกัน prevent แปลว่าป้องกัน ป้องกันหรือห้ามไม่ให้มันโตเจริญเติบโต growth นะครับ to growth แล้วก็ active หรือ activity ทำงานนะครับ มาจากคำว่า active เป็นคำคุณศัพท์คือ active มาร์กเรียนหนังสือตอนนี้แบบดูหน้าแล้วมัน active กูดูได้ นี่คือ active คนหน้าเรียนรู้เรื่องรู้ หน้าเรียนไม่รู้เรื่องรู้ นี่มัน active เข้าใจยังมันต้องเรียกคำว่าเรียน private
ๆ <laughs> นี่คือน่าเรียนรู้เรื่องเหรอ
ดูได้เลย หน้าไม่รู้เรื่องยิ่งรู้ใหญ่เลย อยู่กับเด็กมา สามสิบ ปีเนี่ยรู้หมดเลยอ๋อ
<laughs>
เข้าใจยัง disease แปลว่าอะไร disease disease แปลว่าอะไร
ครับ เอ่อ
Diseases
โรคต่างๆครับ
อ่าหรือ germ อันเดียวกันเชื้อโรค germ กับ disease ก็เชื้อโรคเห็นไหมเนี่ยเป็นศัพท์ที่ต้องอยู่ในหัวคำว่า give provide คือการแบ่งปันการจัดให้การให้เหมือนกับ grant grant เนี่ยก็คือการให้เหมือนกัน ต้องมีศัพท์ที่เราจะได้สอบในข้อสอบนะครับ เห็นไหมภาษาอังกฤษมันมันดูแบบเหมือนยาก แต่เรา control มันได้นะครับ เรา control มันได้ ค่อยเรียนไปนะครับ กรุงโรมไม่ได้สร้างเสร็จวันเดียว โอเคไหมค่อยๆสร้างไป
ครับผม
You again. When I see you again.
Uh, yeah. Yup.
When I see you again, see you again.
Yup. Uh, yeah. Yeah. Yeah.
Oh,
Uh-huh. Yup.
when I see you again.